สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาทำคลิปพิเศษกันนั่นเอง โดยวันนี้นะครับตอนแรกจะทำ funny comment ครับผม แต่คอมเมนต์วันนี้นั้นมันไม่ funny เอาซะเลย เราจะเปลี่ยนชื่อรายการเป็น Good Comment นะครับผมเพราะคอมเมนต์ในวันนี้นะมีแต่สิ่งดีๆกันทั้งนั้นเลย โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับ ผมได้ถามไปใน Facebook ครับผมว่าเด็กๆน้องๆแฟนคลับ Comic World คุณพี่คุณพ่อทั้งหลายเนี่ยเขาอยากจะทำดีอะไรเพื่อตอบแทนในหลวงนะครับผม และก็มีคนตอบมามากมายเลย และในวันนี้เองผมก็ถือโอกาสจะเลือกข้อความบางส่วนจากคอมเมนต์ทั้งหมดนั้น เอามาโชว์เอามาอ่านให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ฟังกันนะครับ ว่าแต่ละคนนั้นเขาอยากทำความดียังไงกันบ้าง เขาอยากทำความดีอะไรเพื่อตอบแทนในหลวง ผมจะทำหน้าที่ของผมต่อไปทำสิ่งเล็กๆ รอบตัวผมให้มันเติบโตไปด้วยกันทำให้เรื่อยๆสืบต่อกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือเติบโตไปทีละเล็กๆ อย่างมั่นคงนะครับ ดีครับคนนี้ดี เป็นคนดีของสังคมครับ ในหลวงนั้นจะได้สบายใจ สบายใจที่ว่าประเทศของเรานั้น สามารถเจริญเติบโตได้และยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองแล้ว จะเป็นรั้วของชาติครับ คอยปกป้องคนในชาติ จะพยายามเรียนเก่งๆ เพื่อเป็นอนาคตของชาติ โอ้โห ซึ้งใจเด็กไทยมีความคิดแบบนี้ ขอบคุณน้องนะครับที่คิดแบบนี้ ผมจะเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงให้ได้ครับ ดีครับผมขอให้น้องเป็นให้ได้นะครับ ถ้าน้องเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงได้เนี่ย ก็เท่ากับน้องนั้นนำชื่อเสียงมาให้ประเทศชาติ พัฒนาประเทศชาติมีคนดีๆแบบน้องอยู่นี่แหละครับ ขอให้น้องทำให้สำเร็จนะครับผม ตั้งใจที่จะอยู่แบบพอเพียงครับผม ดีครับเราอยู่แบบพอเพียงเนี่ยไม่ต้องการมากไปไม่มีน้อยไป เขาเรียกว่าอยู่อย่างมีความสุขครับผมอยู่แบบพอเพียง นี่มาอวดความดีครับผมดีมากครับน้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ผมเพิ่งทำเสร็จวันนี้เอง ผมไปเดินแจกริบบิ้นดำมาที่ตลาด ก็ดีครับผมถือเป็นการทำสาธารณประโยชน์นะครับทำประโยชน์โดยที่ไม่หวังผลไปแจกริบบิ้นให้คนอื่นเนี่ยทำให้คนอื่นเขามีริบบิ้นโดยที่แบบสะดวกสบายเหมือนน้องช่วยคนอื่นให้สะดวกสบายขึ้น ก็ขอให้น้องตั้งใจทำความดีอย่างนี้ต่อไปนะครับ หลักๆเลยนะครับพี่ดูแลพ่อแม่ให้ดีก่อน ถ้ามีลูกก็จะสั่งสอนลูกให้ดีทำดีกับคนรอบข้างไม่เบียดเบียนคนอื่น แค่นี้ก็พอแล้วพอเพียงครับ จริงครับผมถ้าน้องคิดอย่างเงี้ยทุกคนได้นะ ประเทศชาติแม่งโคตรเจริญเลย เพราะเราทุกคนไม่ต้องคิดจะไปเปลี่ยนคนอื่นนะแบบคนนี้แม่งแย่ว่ะต้องเปลี่ยนมัน ทุกคนคิดจะเปลี่ยนตัวเองกันหมด ทุกคนก็เปลี่ยนจากคนไม่ดีเป็นคนดีหมด ประเทศเราก็จะมีแต่คนดีนะครับผมจะต้องเป็นครูให้ได้ และผมจะสืบสานเรื่องราวของไทยต่อไป สอนเรื่องราวของในหลวงให้เด็กรุ่นหลังนะสืบต่อกันไปได้รู้เรื่องราวของท่านต่อไปต่อไปนะครับ ดีครับผมเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมแล้วก็อนุรักษ์คุณงามความดีของประเทศชาติเอาไว้ด้วย ผมจะเป็นนักร้องครับ แล้วผมจะแต่งเพลงให้ในหลวง แต่ในคอมเมนต์นี่น้องเขียนผิดนะครับ เพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยคือ แปลว่าเพลงที่ในหลวงแต่งครับ ไม่ใช่น้องแต่งเพลงพระราชนิพนธ์ได้ เพลงที่ในหลวงแต่งขึ้นมาเนี่ยครับคือเขาเรียกว่าเพลงพระราชนิพนธ์นั่นเอง ผมจะตั้งใจเรียนและติดสอบเตรียมทหารให้ได้ จะไปเป็นตชดปกป้องรักษาสมบัติของชาติ และปกป้องเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ขอให้น้องสมหวังนะครับผมให้น้องรักษาความดีความงามนี้ไว้ก็แล้วกันนะ อย่าโกงแล้วกันโตขึ้นไปเนี่ย และคอมเมนต์นี้นะครับเป็นคอมเมนต์โปรดของผมเลย ผมจะไปช่วยคนที่รัสเซียไนจีเรีย อินเดีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ลิเบีย ซีเรีย ตูนิเซีย รัสเวีย จอร์เจีย โอ้โห มึงรอดมาทุกประเทศเลย คือมึงจะช่วยคนทั้งโลกครับผมอยากช่วยคนที่ยากไร้จากทั้งโลก ดีมากครับผมช่วยให้โลกนี้ดีขึ้นไม่ใช่แค่ประเทศของเรา เพราะโลกนี้ก็เป็นโลกของเราทุกคนนะครับ ดีมากครับน้องพี่ชอบคอมเมนต์น้องมาก และนี่นะครับก็คือคอมเมนต์บางส่วน ว่าชาว Comic World แฟนคลับ Comic World เนี่ยเขาอยากจะทำดีอะไรเพื่อตอบแทนพระองค์ท่าน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับ นี่เป็นคลิปพิเศษ วันนี้ขอลาไปก่อนหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็บอกเพิ่มกันมาได้เลย inbox กันมาได้หรือคอมเมนต์กันมาก็ดีนะครับ ผมจะได้รู้อาจจะตอบไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเช่นเคย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน บ๊ายบาย ขอให้ดู Comic World อย่างสนุกนะครับ